ดูเราจะมาเก็บงานกันคุณผู้ชมนี่ดูขาตั้งโบราณ ในรถรุ่นนี้นะครับ เจ้าของเดิมนะผมเขาใช้มาตั้ง30 ปีนะครับคุณผู้ชมดู อันนี้ผมก็ซื้อมาเพื่อจะมาทำเป็นรถ3ล้อแบบนี้นะคุณผู้ชม นี่ติดตั้งรถ3ล้อแบบนี้เพื่อจะไปใช้ในสวนยางพาราคุณผู้ชม รถ Honda มันดีตรงที่ว่ามันขึ้นเขาขึ้นดอยมันไม่มีควันขโมงนะครับ นี่เราก็ไล่เก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเครื่องยนต์เราค่อยว่ากันนะเครื่องยนต์เราก็ไปให้ช่างที่เก่งๆเขาทำแต่เราก็เก็บภายนอกนี่แหละครับ เก็บเล็กเก็บน้อยทุกอย่างที่มัน ไม่เรียบร้อยนะครับ เราซื้อมาราคาตัวนี้ก็ 6,000 บาทครับคุณผู้ชม เราจะมาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้เพื่อไม่ให้มันเตะสบายนะครับแต่ถ้าใส่3ล้อมันไม่ได้เตะหรอกครับแต่ว่ามัน ถ้าเรา เอา ออกมาซ่อมอะไรเนี่ยมันจะเตะสบายถ้าเราเตะตรงนี้นะครับเตะ นี่มันเตะแล้วมันลำบากนะครับคุณผู้ชมเตะนี่มันไม่ค่อยไปนะเวลามันเกาะมัน ไม่มีที่เกาะนะเราจะใส่แบบนี้นะครับนี่ใส่แบบนี้เพื่อให้มันเตะสบายนะครับเท้ามันเตะอย่างนี้นะ เอาลองดูครับ แรกต้องทำอันนี้ก่อนคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวเรามาเชื่อมกันนะครับ เรามาดูกันครับว่าเราทำงานกันอย่างไรคุณผู้ชม เราก็จับตัวนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม ปล่อยครับปล่อย นี่เราก็มาเลงเต็มที่เลยคุณผู้ชมตอนนี้นะ จะมาแข็งแรงแล้วครับคุณผู้ชม เกี่ยวไปสองด้านแล้วครับด้านเดียวมันจะหักครับ อ้าว คุณผู้ชมเรียบร้อยงานนี้นะ ต่อไปเราก็เตะสบายแล้วครับ มันร้อนอยู่นะครับ เตะแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยเตะแบบนี้นะคุณผู้ชมนะขอโทษทีนะครับ นี่มันร้อนอยู่นะเตะแบบนี้มันจะไปเลยนะครับ เนี่ยเตะเพราะมันจะนี่คุณผู้ชม เราเตะลงมามันก็ เท้าเหยียบตรงนี้นะฮะสบายเลยเหยียบตรงนี้ลงมาครับคุณผู้ชม ขอโทษคนที่ใช้เท้านะครับเหยียบลงมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับ เอายังมันยังร้อนอยู่นะคุณผู้ชมนะ เราเตะสบายมากทีนี้นะ เราเตะแบบนี้ก็ นี่คุณผู้ชม มันจะมีที่เตะสบายแล้วเนี่ยเตะแบบนี้นะครับ เวลาเตะขึ้นเตะลงก็สบายมากเลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ